ด่วนแจ้งผู้สูงอายุทั่วประเทศเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ผู้สูงอายุทุกคนจำเป็นต้องรู้ไว้รีบฟังด่วนก่อนพลาดครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ คลิปนี้ลุงพันธ์ก็มีข้อมูลข่าวสารสำคัญนำมาประชาสัมพันธ์แจ้งผู้สูงอายุทั่วประเทศครับ ล่าสุดนะครับ ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนผู้สูงอายุที่เป็นผู้รับบำนาญให้ระมัดระวังมิจฉาชีพ แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลาง ย้ำเช็คให้ชัวร์ก่อนดำเนินการใดๆนะครับ โดยท่านรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง เขาได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าปัจจุบันยังคงมีมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อกรมบัญชีกลาง ชื่อผู้บริหารระดับสูงของกรมบัญชีกลาง หรือเจ้าหน้าที่ของกรมบัญชีกลาง ด้วยการสร้างลายปลอม หนังสือราชการปลอมอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดนะครับ มิจฉาชีพได้โทรหาผู้รับบำนาญและสร้างลายปลอม ที่แอบอ้างใช้ชื่อและภาพถ่ายของผู้บริหารระดับสูงของกรมบัญชีกลาง หลอกว่าผู้รับบำนาญยังคงมีสวัสดิการตกค้างที่ยังไม่ได้รับ และเร่งให้ติดต่อกรมบัญชีกลาง โดยมิจฉาชีพจะหลอกให้หลงเชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมบัญชีกลาง ที่จะเข้ามาอำนวยความสะดวกให้ โดยให้ติดต่อรับส่งข้อมูลผ่านทางช่องทางไลน์ ซึ่งมิจฉาชีพจะใช้ไลน์ปลอม หากผู้รับบำนาญหลงเชื่อนะครับ นอกจากจะเสียเวลาเดินทางมาที่กรมบัญชีกลางแล้ว หากท่านส่งเอกสารส่วนตัวให้กับมิจฉาชีพทางไลน์ปลอม ตามที่แจ้งไว้ ท่านอาจจะสูญเสียทรัพย์สินเงินทองตามมาภายหลังได้ครับ ดังนั้นจึงขอเตือนผู้รับบำนาญอย่าหลงเชื่อใคร หรือเอกสารใดๆที่อ้างว่ามาจากกรมบัญชีกลาง และขอให้สงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพไว้ก่อนนะครับ และขอให้ตรวจสอบให้แน่ใจทุกครั้งก่อนที่จะดำเนินการใดๆ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ และทางกรมบัญชีกลางยังได้ย้ำอีกนะครับว่ากรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกับผู้รับบำนาญหรือทายาทเพื่อให้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับ และเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสาร จากช่องทางที่เป็นทางการของกรมบัญชีกลางเท่านั้นนะครับ หรือหากใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนนะครับ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการครับ คือลุงพันธ์อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ประเทศไทยของเรานะครับ มีมิจฉาชีพระบาดหนักมากเลยนะฮะ มีมาทุกรูปแบบแล้วก็มีมาทุกวี่ทุกวัน หากมีใครโทรหาแล้วอ้างว่าโทรมาจากกรมบัญชีกลาง บอกให้ทำธุรกรรมนู่นนี่นั่น ห้ามทำตามเด็ดขาดเลยนะครับ และให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่านั่นคือมิจฉาชีพ เพราะกรมบัญชีกลาง เขาไม่มีนโยบายโทรหาประชาชนโดยตรงนะครับ และหากใครไม่อยากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ให้จำไว้เลยนะครับว่า อย่ากดลิงก์ที่ไม่รู้จักเด็ดขาด อย่าให้ข้อมูลใดๆกับคนแปลกหน้า และถ้ามีคนที่ไม่รู้จักโทรหา ให้เรารีบวางสายทันที อย่าคุยต่อเด็ดขาด เพราะยิ่งคุยนาน ยิ่งเสี่ยงถูกล่อลวง คุณอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ครับ ด้วยความปรารถนาดีจากลุงพันธ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ